ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ให้ผมด้วยนะฮะ
โอเคฮะ สวัสดีฮะ ผม SlamUnderz ตอนนี้ทุกคนอยู่กันในประวัติของ Dark Master กันนะฮะ ใน part ที่ 2 กันแล้ว เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปรับฟังกันเลยดีกว่า Dark Master ของเราใน part นี้ก็คือพินอคคิมอนนะฮะ คือ Digimon เผ่าหุ่นเชิดประเภทไวรัสร่างสุดยอด ถูกสร้างมาจากร่างต้องสาปของจูริมอน ด้วยฝีมือของแฮกเกอร์ที่ชั่วร้าย เขามีรูปร่างเหมือนกับหุ่นเชิดมาริโอเนต แต่สามารถขยับได้ตามใจตัวเอง มีนิสัยที่น่าเกลียดตอแหลขี้เหงาเอาแต่ใจ ถ้าหากคุณใช้คอมพิวเตอร์อยู่แล้วมีข้อมูลปลอมๆขึ้นมาก่อกวนบนหน้าจอเดสก์ท็อป นั่นก็แปลว่าเป็นฝีมือของพินอคคิมอนนะฮะ ในอนิเมะภาค Adventure นี้เขาคือ Dark Master รายที่ 2 ที่ <laughs> โอเค ผมเลิกทำเสียงแบบนี้ดีกว่า ผมว่าแม่งแบบฟังดูแล้วมันขำตัวเองชิบหายเลย เหมือนกับคนเหนื่อยๆแล้วมาพูดให้ฟังนะ โอเค ผมอยากให้ทุกคนลองเปลี่ยนบรรยากาศบ้างว่าถ้าหากเสียงผมเป็นโทนอื่นเนี่ยมันจะเป็นยังไง อ่ะ โอเค ผมตั้งสติได้แล้ว เรามาต่อกันเลยดีกว่า พินอคคิมอนนะฮะ คือ Dark Master รายที่ 2 ที่พวกไทจิต้องเผชิญหน้านะฮะ หลังจากที่กำจัดเมทัลซีดรามอนไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เข้ามาในป่านะ เพราะว่าถิ่นฐานของพินอคคิมอนเนี่ยจะอยู่ใจกลางป่า แต่ป่านี้นะฮะเต็มไปด้วยกับดักและก็กลไกอะไรมากมาย แบบเล่นเอาซะพวกไทจิเนี่ยต้องเหนื่อยกันไม่น้อยเลยนะฮะ แต่พินอคคิมอนเนี่ยต้องตาทาเครุเป็นพิเศษก็เลยแบบอยากจะเชิญทาเครุเนี่ยมาเล่นซ่อนแอบสงครามในบ้านเลยนะฮะ ถึงขนาดให้ยืมปืนจริงไปใช้ แต่เรียกว่าเล่นจริงเจ็บจริงตายจริงนะฮะ ถ้าหากไปเล่นกับมันเนี่ย ก็นั่นแหละฮะ ทาเครุก็บอกกูไม่ไปนะ ใครจะไปเล่นกับมึงเล่นถึงตายแบบนี้ แต่พินอคคิมอนก็เลยแบบจับยามาโตะเป็นตัวประกันแล้วพูดว่าถ้าหากเองไม่ไปเนี่ยกูจะฆ่าพี่มึงทิ้งซะ ด้วยความเป็นห่วงพี่นะฮะ ทาเครุก็แบบหยิบปืนแล้วก็ตามไป แต่พอเข้ามาในบ้านเนี่ยผมกลับว่ามันเป็นฉากหนึ่งที่พีคสุดๆเลย นั่นก็คือมาถึงข้างในปุ๊บทาเครุทิ้งปืนแล้ววิ่งหนีฮะ คือแบบ what the fuck แล้วจะแบกปืนมาทำไมถ้าหากไม่ใช้ จะลงทุนแบกมาหนักๆแต่แรกทำไมถ้าหากแบบไม่เอามายิงมัน แต่ก็โอเค ถือว่าแตกตื่นใน panic นะฮะ คิดอะไรไม่ออกก็เลยทิ้งปืนนะพอเข้าใจกันได้ ส่วนทาเครุที่หนีตายเนี่ยเรียกได้ว่าเด็กตัวเล็กๆคนเดียวทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะฮะ แม่จะไปนับอะไรขนาด Digimon ร่างสมบูรณ์ยังทำอะไรไอ้ตัวนี้ไม่ได้เลยนะฮะ แต่ระหว่างหนีตายเนี่ยปาตามอนก็แอบเข้ามาในบ้านของพินอคคิมอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ส่วนทาเครุเนี่ยแม้ว่าจะจนมุมแต่ก็คิดแผนหลอกล่อได้สำเร็จนะฮะ นั่นก็คือการแหย่ว่าพินอคคิมอนเนี่ยไม่มีเพื่อนนะฮะ
งั้นเหรอ อ๋อหรือว่านายน่ะไม่มีเพื่อนใช่หรือเปล่าเอ่ย เอ้ยเออก็ เพื่อนเนอะ
พินอคคิมอนที่แบบว่าเป็นคน forever alone สุดๆ ไม่มีใครคบนะฮะ ก็กลัวแบบว่าอุ้ยทาเครุแม่ง ถ้ามันรู้ว่ากูไม่มีเพื่อนเนี่ย เป็นถึง Dark Master เนี่ยมันจะเสียหน้านะฮะ ก็เลยตอบกลับไปว่า กูเองก็มีเพื่อน เดี๋ยวจะไปเรียกมาให้ดูเดี๋ยวนี้แหละ ก็เลยแบบมึงรออยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวจะไปเอามาให้ดู โอ้โห ให้จังหวะกูแบบนี้ทาเครุกูก็ไม่รอสิครับก็เลยแบบว่าไปเจอกับปาตามอนและรีบทำลายพวกกลไกกับดักต่างๆทิ้งให้หมดแล้วก็หนีออกไปจากบ้านนะฮะส่วนไอ้พินอคคิมอนที่แบบพยายามจะประกอบเพื่อนออกมาชั่วคราวเนี่ยก็ไม่รู้หาเหวอะไรเลยนะกลับมาอีกทีนึงทาเครุเนี่ยก็ไม่อยู่แล้วนะฮะแล้วก็พอเข้าไปในห้องของตัวเองก็พบว่าพวกกลไกต่างๆที่ตัวเองติดตั้งไว้เนี่ยก็พังหมดนะฮะก็เลยแบบทำให้เขาเนี่ยโกรธมากและเสียใจมากที่ไม่มีใครนะฮะอยากจะเล่นกับเขาเลยก็แหมเองเล่นเอาฮาเนี่ยใครๆเขาก็อยากจะเล่นด้วยอยู่หรอกผมขอบอกเลยว่าถ้าหากไอ้บ้านี้เนี่ยมันไม่เล่นเอาแต่ใจแล้วก็เล่นแรงนะฮะมันจะมีเพื่อนอยู่หรอกแต่อันนี้คือแบบเล่นกับใครคนนั้นก็ตายไงแล้วใครล่ะเขาอยากจะเล่นด้วยก็ใช่ไหมล่ะฮะ พอแบบว่าไม่มีใครอยากเล่นด้วยนะฮะก็เลยแบบอ่ะไหนๆมึงไม่อยากเล่นกับกูใช่ไหมกูตามล่าแบบจริงๆจังๆก็ได้ก็เลยไปเรียกลูกน้องมา3ตัวก็คือเกอร์เบมอนนะฮะที่เป็นร่างสมบูรณ์แต่ถึงจะเป็นร่างสมบูรณ์น่ะไอ้ความกากของพวกที่ใช้ขี้เป็นอาวุธเนี่ยก็ยังคงเป็นแบบนั้นแหละฮะไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่ามันเอาอะไรคิดคือแบบเอาขี้เนี่ยไปยิงต้านกับกีก้าเดสทรอยเออร์ของเมทัลเกรมอนนะและคนที่ซวยก็คือพินอคคิมอนเนี่ยแหละก็แบบนั่งดูอยู่บนต้นไม้ดีๆนะฮะโดนแรงพัดจากแรงระเบิดนะฮะแล้วก็ขี้เนี่ยก็ปลิวมาตามลมแปะใส่หน้าตัวเองร้องเสียงหลงเลย เรียกว่าโดนขนาดนี้เนี่ยขอหนีไปตั้งหลักล้างหน้าชั่วคราวก่อนแล้วกันนะฮะแต่ในขณะที่กำลังล้างหน้านะฮะจูเลมอนลูกน้องอีกคนหนึ่งเนี่ยก็เข้ามาบอกว่าเขานะฮะยุให้ยามาโตะกับไทจิเนี่ยตีกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะแต่ก่อนที่พินอคคิมอนเนี่ยจะไปดูมวยคู่เอกนี้กันนะฮะจูเลมอนเนี่ยก็เตือนพินอคคิมอนว่าถึงแม้พินอคคิมอนเนี่ยจะเก่งแต่ก็อย่าประมาทนะเพราะว่าไอ้พวกนี้น่ะมันมีสิ่งที่พินอคคิมอนไม่มีโอ้โหอุตส่าห์เตือนด้วยความหวังดีนะฮะแต่มันไม่เข้าหูพินอคคิมอนอย่างแรงเลยบอกไม่มีอะไรดูถูกกันเหรอก็เลยแบบฟาดลูกน้องที่ภักดีตัวเองตายห่าไปแบบงงๆนะฮะนี่เขาอุตส่าห์เตือนมึงดีๆแท้ๆนะเนี่ยหวังดีแต่กลับต้องชดใช้ด้วยความตายหลังจากนั้นนะฮะพินอคคิมอนเนี่ยก็เล็งไปยังกลุ่มที่อ่อนแอที่สุดของพวกไทจิก่อนนั่นก็คือโจและก็มีมี่นะฮะเพราะว่าปัจจุบันนี้พวกเขาแยกกันอยู่แล้วอันนี้สังเกตให้ดีนะฮะสองคนนี้เนี่ยจะไปไหนมาไหนหรือว่าแยกกลุ่มเนี่ยมักจะอยู่ด้วยกันบ่อยเหลือเกินไอ้คราวของเมทัลซีดาวอนก็เหมือนกันจนผมคิดว่าบางทีคนเขียนบทเนี่ยตอนแรกอาจจะส่งให้สองคนนี้เนี่ยได้กันในภายหลังนะฮะถึงแม้ว่าในภายหลังเนี่ยมันจะไม่เป็นอย่างที่ผมคิดก็ตามโอเคกลับเข้าเรื่องดีกว่าพินอคคิมอนนะฮะคือแบบโชว์เหนือมากเลยแม้ว่าจะเจอกับซูโดมอนนะฮะที่ทุ่มเทพลังให้กับท่าแฮมเมอร์สปาร์คเต็มที่ต่อให้มีของดีอย่างทอแฮมเมอร์ที่ทำมาจากโครมดิจิซอยก็ตามนะฮะแต่เพราะว่าพลังต่างกันจนเกินไปผลการปะทะกันนะฮะค้อนบูลเลตแฮมเมอร์เนี่ยก็ถือว่าแรงกว่าแล้วก็พ่ายแพ้ไปอย่างสิ้นเชิงนะฮะซูโดมอนเนี่ยแต่ก่อนที่โจแล้วก็มีมี่เนี่ยจะโดนฆ่านะฮะเมทัลเอเทมอนเนี่ยก็ไม่รู้โผล่มาจากไหนนะฮะแล้วก็ป่วนสนามเลยทำให้พินอคคิมอนเนี่ยรู้สึกรำคาญไอ้หมอนี่เหลือเกินก็เลยหันไปสู้กับเมทัลเอเทมอนแทนนะฮะแต่จะเรียกว่าสู้กันดีไหมนี่ผมก็พูดได้ไม่เต็มปากได้เหมือนมันมาเล่นกันมากกว่ามีการตดอัดหน้ากันด้วยนะแล้วก็แทงตูดกันเงี้ย โอ้ยตายเหอะพินอคคิมอนก็เลยแบบ ทะเลาะกันจนแบบลืมดูเลยว่าไอ้พวกมีมี่กับโจเนี่ยมันหนีไปเรียบร้อยแล้วนะฮะก็เลยแบบไอ้ห่าวันนี้มันวันซวยอะไรวะ โดนขี้ลูกน้องตัวเองอัดหน้าแถมยังโดนเมทัลเอเทมอนตดอัดหน้าอีกก็เลยแบบโอ้หงุดหงิดกลับบ้านดีกว่านะพอกลับมาบ้านยังซวยอีกเจอพวกไทจิออกมาต้อนรับสรุปคือบ้านกูถูกยึดไปเรียบร้อยแล้วนะฮะก็เลยเกิดการต่อสู้ขึ้น แถมยังโดนพวกวอลเกรมอนแล้วก็คนอื่นๆเนี่ยลุมจนบาดเจ็บแล้วก็เสียอาวุธไปเลยนะฮะแต่ถึงจะเสียเปรียบเนี่ยพินอคคิมอนก็ยังมีท่าไม้ตายสุดท้ายนะฮะนั่นก็คือการเรียกบ้านตัวเองเนี่ยออกมาช่วยสู้ส่วนตัวเองเนี่ยก็หนีตายนะฮะแต่ถือว่าความซวยมันก็ยังตามราวีไม่เลิกหนีไปหนีไม่เจออะไรนะไปเจอกับยามาโตะที่ดักรอฆ่าอยู่พอดีซวยฮะโดนโคคิวตัสเบรดเข้าไปของเมทัลกาลูลูมอนตายฮะแต่ก่อนจะตายเนี่ยก็แบบได้แต่แบบว่าเป็นคำถามคำพูดก่อนตายกับตัวเองว่าจูเลมอนไอสิ่งที่กูขาดไปเนี่ยมันคืออะไรวะเพราะว่าจนแม้กระทั่งถึงตายแล้วพินอคคิมอนเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้รับคำตอบว่าไอ้สิ่งที่ตัวเองขาดไปแต่ไอ้เด็กๆพวกนั้นมันคืออะไรนะฮะซึ่งนั่นก็คือมิตรภาพและก็ผองเพื่อนนะเพราะว่าไอ้หมอนี่มันไม่มีเพื่อนมันเลยแพ้นั่นแหละคือประเด็นเลยและก็หลังจากที่พินอคคิมอนตายไปแล้วนะฮะสไปรัลมอลเทนส่วนที่เป็นป่าก็ได้หายไปท่าไม้ตายของเขาก็คือ Bullet Hammer จะเป็นการใช้ค้อนรีโวลเวอร์ของเขาเนี่ยที่บรรจุดินปืนฟาดใส่ศัตรูกระบวนท่านี้นะฮะมีความรุนแรงเป็นอย่างมากเพราะว่าแรงระเบิดเนี่ยสามารถฆ่าดิจิมอนหลายๆตัวได้โดยการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวนะฮะแม้มันจะไม่ค่อยมีผลต่อพวกร่างสุดยอดด้วยกันเองเท่าไหร่แต่ขนาดร่างสมบูรณ์เนี่ยมีแค่2ทางที่ให้ไปนะฮะนั่นก็คือไม่ตายก็เจ็บหนัก ก็จบกันไปแล้วนะฮะกับประวัติของ Dark Master ใน part ที่ 2 นี้ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมแล้วก็ให้การสนับสนุนผมมาโดยตลอดนะฮะขอบคุณมากจริงๆมีอะไรก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ที่ข้างล่างได้เลยสำหรับคนที่ยังไม่กดกระดิ่งก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันนะฮะโอเคถ้างั้นวันนี้ผมขอตัวก่อนแล้วกันสวัสดีฮะ